พี่สอนธรรมะได้สุดยอดอยากฟังอย่าเรียกว่าธรรมะครับผมไม่ได้อินกับกับธรรมยุทธ์หรือว่าเถรวาทด้วยซ้ำผม ชอบในแนวทางของเซนมันตรงกับจริตผมสุดอย่างของไทยมันคือเถรวาทเถรวาทเถระคือชั้นผู้ใหญ่เถรวาทวาทคือโอวาทคือคำสอนฉะนั้นเถรวาทเนี่ยมันสอดคล้องกับการปกครองของประเทศไทยนั่นคือพ่อปกครองลูกมันคือการที่ต้องเคารพนอบน้อมและฟังผู้ใหญ่แล้วไอ้ผู้ใหญ่ที่เราต้องไปฟังคือแม่งทำระยำตำบอนมาล่ะประเทศไทยแม่งเสือกตั้งกรอบและห้ามห้ามตั้งคำถามกับผู้ใหญ่พวกนั้นด้วยและผู้ใหญ่แม่งทำหาอะไรก็ไม่ผิดด้วยในประเทศไทยอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองหรือใดๆนะแต่มันคือสิ่งที่มันปลูกฝังอยู่ในประเทศไทยมาช้านานเราถูกให้ต้องไปอิงจากชั้นเถระตลอดเวลา ขนาดพระพุทธเจ้าอ่ะ อีพวกที่เรียกว่าชาวพุทธกันเนี่ยธรรมงธรรมะที่เรียนฟังสอนกันเนี่ยไอดอลของพวกคุณก็คือพระพุทธเจ้าใช่ไหมพระพุทธเจ้าท่านยังตรัสเลยว่าอย่าเชื่อท่าน จงพิสูจน์ ธรรมใดๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ท่านเป็นแก่นท่านยังไม่ให้ฟังตัวเองเลยอะ ท่านยังไม่ให้ฟังคำสอนของท่านไม่ต้องยึดติดคำพูดของท่านด้วย แต่ทำไมพอเวลาผ่านเวลาไปเกิดการสังคายนาเกิดการตีความ ทำให้เกิดเป็นนิกายนั้นนิกายนี้แม่งคำสอนต่างกันยึดถือต่างกันมีแนวคิดต่างกันเห็นไหมแม่งผ่านการตีความตีความคือแม่งผ่านจริตของมนุษย์ และอะไรคือหนึ่งเดียวอะไรคือแก่นแท้แต่สิ่งที่ผมเก็ตแล้วว่าเข้าใจกับกับเซนได้เพราะว่าเซนไม่ยึดติดที่พระไตรปิฎกเซนไม่ยึดติดที่เออจริงอยู่ที่พระพุทธเจ้าคือเป็นไอดอลแต่ไม่ยึดติด เซนเน้นให้พิจารณาตัวเองซึ่งมันตรงกับจริตที่ผมเรียนรู้และเข้าใจคือสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะมึงพิจารณาตัวเองเป็นสำคัญก่อนก่อนที่มึงจะไปชี้นิ้วด่าว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดอันนั้นพุทธแท้อันนี้พุทธเทียมอ่ะมันมีดีอะไรประโยชน์อะไรกับชีวิตมึงวะจิตมึงพัฒนาขึ้นหรือไงการที่เป็นหนึ่งเดียวเป็นแท้ของจริงเนี่ยใช่ไหม เซนเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างได้อย่างเป็นรูปธรรมมากกว่ามากกว่าการที่ต้องมาท่องจำว่ามรรคมีองค์แปดนู่นนี่นั่นอานาปานสติสิบหกขั้นสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินอะไรต่างๆเราเน้นท่องจำอ่ะแต่เราไม่เน้นเข้าใจกันเลยอ่ะเซนสอนให้ผมเข้าใจ ไม่ใช่ท่องจำ ฉะนั้นเหมือนกันเนี่ยที่ผมบอกว่ามึงไม่ต้องไปนั่งสมาธิถ้าจริตมึงไม่เอื้อมึงไม่เกิดสมาธิหรอกมึงทำกำลังสติให้แข็งแรงก่อนจริตในการเจริญสติมีตั้งหลายรูปแบบนั่งฟังผมอยู่ก็เจริญสติได้นั่งดูนกดูฟ้าก็เจริญสติได้เดินวิ่งก็เจริญสติได้และล้วนแต่เกิดจากการพิจารณาตัวเองก่อนทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นในเมื่อเข้าใจแบบนี้ผมไม่จำเป็นต้องบวช ผมไม่รู้ความสำคัญของการบวชบวชทำไมบวชเพื่ออะไร การบวชเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าคุณจะหลุดพ้นได้จริงๆเหรอ และทำไม คดีที่ผ่านมาในปีนี้ก็คนที่บวชทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมต้องบวชอ่ะ